ใช้ตีนแมวกด ทาริเดอย่าบอกนะ ไอ้เหี้ย พี่โจ๊กผมตีได้ทาริเดไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้เหี้ย อ่ะ ไม่แล้วแล้วผมเพิ่งไปแล้วผมเพิ่งกดเขาไปดูชื่อด้วยเมื่อกี้ ผม ไอ้เหี้ยไอ้นั่นผิดตัว เฮ้ยดรอปอัมบาลา ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะ อ่า เรียกน้ำย่อยก่อนสองคลิกแล้วก็ไปเผา เฮ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ต้องช่วยปรับบรากดนี่เอานิ้วมานี่เอามือมานี่อยู่เฉยๆเอามือมานี่ อย่า ตีนแมว ทึบ มือแมว ดูนี่ เอาตีนแมวมานี่ มานี่อยู่เฉยๆตึ๊บ ใช้ตีนแมวกด อ้าว อุ้ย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 ทำไมตีนแมวนกฮูกมันน่ารักจังวะทำไมมันน่ารักจัง ไปเลยขอบคุณมาก เฮ้ย